สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องซอล แดนเซอร์ ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องมื้อนี้กะ จอดอัน ลงอันเซเว่นนะครับพี่น้อง
น้ำหนักต้องขึ้นแน่ๆเลยกินแต่ของหวาน
อยู่อัน ฮะ มื้อแลงเราเล่นอยู่อำเภอสังขะนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ประมาณ330กว่ากิโลนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากงานได้แล้วไกลเติบประมาณ
3 โล
3 กิโล <laughs> ไกลเติบ3กิโล อันนี้ก็ หนาวแรงครับพี่น้องอัน นครพนมมื้อนี้หนาวคักเมื่อคืนนี้แฮ่งหนาว เอ้ยกินอเมซอนบ่ เมื่อคืนนี้แฮ่งหนาวบักคักเลยหนาวตั้งแต่ เว็นบ่ครับ
เตะ
ยังไปเข้าห้องน้ำ
อากาศ
พี่บ่ได้หยังเลยพี่ลงมาซื่อๆพี่ลงมาเข้าห้องน้ำ
จะไปยังไง
กล่องตั้งที่สวยแท้
กล้องขาวบ่ <laughs> แบบย่างขึ้นไปแล้วเมื่อกี้นี้ขึ้นไปรถก่อนพะนะ
ค่ะ โอ้เห็นแล้วไปก่อนนะคะแล้วสิได้เขาก่อนแล้วสิได้นั่ง
เออ ได้หยัง
ได้
เออบอมซื้อไปขายตลอดเลย
บ่ บ่ซื้อไปกินเพื่องานหนาว่ามีของกิน
<laughs> แม่นอยู่ กินเทิงรถพอ
เพื่อเจอแบบ
330กว่าโลพู้นเดะ
นี่
5-6 ชั่วโมง
นะคะที่ตั้ง
โอเคขึ้นรถบ๊ายบาย
เธอมันคือมันอ่านสวยสวยท้องเด็ก
เนี่ยนี่หลีพี่เริ่มแบบ
มันไม่ได้อ้วนเดิมไง จะล้างคนร้อนได้เป็นที่ของหนาได้ไหมว่าเธอบอกคุย คุยก็มูบ้าง
หน้า หน้าก็สวยหุ่นก็ดีเวลาขึ้นเวทีนี่
นี่ไปหายังไม่ได้ถอด แล้วมันเลย
จะว่าเลยจริง
แต่เย็นเลยค่ะ
ๆเดี๋ยวนี้
นี่จะสิบลูกนี่ แต่นี่เป็น
แต่
นี่กับนี่ได้กี่วันสัตว์ได้โกรธนะว่าแต่แล้ว
นี่ เป็นเมาส์แต่เราจะได้ตกตาผู้ชาย พอดีเลยได้ลองกันถูกตา
สั่งไปเอิ้นนำหนัง มาสั่งแหม
ตั้งไหน
ยืมแหน่บาทหนึ่ง
นี่
โอ้ยโอ้ไว้ละ มาปะแม่จะไปฉีดยาซะแล้ว
ฉีดยาใส่
ใส่ล็อก
ถือกล้องมาให้แหน่
คุณหมอมาบอก
หมออะไรมา หมอสร้างกันติแม่
เรียกตั้งอยู่ดิ นี่แบบ
ไอเรือรัง เพราะว่าแดนเซอร์เป็นไอเรือรัง
แต่ฉันกับอ้วนนี่แต่เยอะๆเลยจริง
น้ำหนักขึ้น2 โลแล้ว ปวดเหี่ยวเว้ย เข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง เข้าอยู่บ่ อยู่ใส่น้องลองเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอน ยังก็คงแล้วค่ะ ใส่น้องลองเสียงส่ง ลาตามดงตามป่า คันหนึ่งจอดอยู่บนพี่น้อง แต่ว่าคันนั้นน้องมานะสงสัยสิบ่ได้แวะปั๊มนี้น่าจะไปแวะปั๊มข้างหน้าหรือว่าแวะไปแล้วก็บ่รู้นะครับ คันนั้นเป็นคันของผู้หญิงอันนี้คันของซอนคีนะครับ น้องมานะขี่คันของคุณแม่ลำไยทัวร์ ซอนขี่คันของป๋าโก หนาวแฮงพี่น้องหนาวคักหนาวแน่ <coughs> นครพนมลมคักตอนนี้เทิงลมเทิงหนาวเย็นคักเลย แดนเซอร์ก็ทยอยขึ้นรถแล้วครับ คือได้แล่นแท้แม่ ฟ้า330 โลครับพี่น้องหมดแรง เห็นอยู่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยครับคันซอนคี ก็น่าจะประมาณ5-6 ชั่วโมงแล้วมั้งครับพี่น้อง6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงแล้วครับ ฮอดสุรินทร์ คุณพ่อเพิ่นว่า ประมาณ6-7 ชั่วโมง คือนานมาแต่ว่า ต้องทยอยขึ้นรถนะครับ ยืนฟิงแดดก่อนจักคราวพี่น้องร้อนแรงโอ้หนาวแรง ทันละครบอยู่พ่อ
เขาเฮ็ดหยังกัน
เข้าห้องน้ำครับ ใส่น้องลองเสียงส่ง รักกลางดงกลางป่ากลางดอน ว่าหนาววิ่งคือแยกได้ ตรงประตูพอดีเลย เอาก็ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้องเด้ออัปเดตสถานการณ์พี่น้องได้เบิ่งนะครับมื้อแลงผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทำการแสดงอยู่ที่อำเภอสังขบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่นครพนมอยู่นะครับกำลังสิเดินทางไปประมาณ6-7 ชั่วโมงนะครับพี่น้อง แต่ว่านครพนมตอนนี้หนาวแฮงนะครับ ก็ภาวนาว่าให้ยังสุรินทร์อย่าให้หนาวเด้อมื้อแลงเด้อพี่น้อง นั่นมาแต่ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ